แล้วก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นลำโพงของยี่ห้อ Wireless Speaker นะครับผมนะเป็นรุ่น KTX 1191 นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นลำโพง Bluetooth แบบพกพานะครับผมนะขนาดกระทัดรัดนะครับผมนะไม่ใหญ่มากนะครับผมนะนี่เลยครับตัวลำโพงเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมนะก็จะสามารถ เสียบ memory card ได้เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผมนะแล้วก็สามารถฟัง FM ได้หรือลูกค้าท่านใดมีไมค์สามารถเสียบไมค์ได้ด้วยนะครับนะตรงนี้นะครับผมนะตัวชาร์จจะเป็น micro USB นะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับผมนะสวิตช์ปิดเปิดด้านนี้นะครับผมนะนี่เลยก็ปุ่มการใช้งานก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะผมนะสวยนะผมนะเป็นลำโพงพกพานะสามารถพกพาไปเที่ยวไปไหนก็ได้นะไว้ติดรถติดบ้านนะครับผมตั้งแคมป์ได้หมดเลยนะครับผมนะ ก็เขาจะมีสาย ห้อยสะพายแถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็สายชาร์จนะครับผมนะ นี่เลยนะผมนะก็เจ้าลำโพงตัวนี้นะผมนะขนาดดอกลำโพงก็ 6.5 นะครับผมนะ นี่เลยนะถ้าไหนสนใจลำโพงนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 490 บาทเท่านั้นนะครับผมนะนี่เลยนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะ ใครอยากได้ลำโพงก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ